ครับ สำบายดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ชาว YouTube นะครับ สุผู้สุคนนะครับ อยู่กับผมคือเก่านะครับ ช่องยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand นะครับ คลิปนี้ก็มาลุยงานปั่นนะครับ ช่วงเช้านะครับ มื้อนี้ก็ปั่นประมาณฮอดช่วงบ่ายๆนะครับ ก็สิถอดไปใส่ผานนะครับ มาไถหุดให้เพิ่นนะครับ นี่ครับ สวนนี่นะครับ ไถสวนนะครับ ไถหุดสวนนะครับ เพิ่นจะปลูกของบริเวณนี้นะครับ ที่แนวเห็นเป็นแนวรั้วนะครับ นี่บริเวณนี้แหละ นี่นะครับ เป็นโนนนะครับ เพิ่นปลูก เจ้านี่เพิ่นสิเน้นปลูกของขายนะครับ พวกบักแตงบักถั่วนะครับ ก็มาอยู่หน้างานปั่นนะครับ ก็มื้อวานก็บ่ได้เฮ็ดงานนะครับ เฮ็ดอยู่ ไปเก็บขี้เก่าเจ้าของนะครับ เก็บขี้เก่าเจ้าของ เก็บขี้เก่าเจ้าของ เก็บขี้เก่าเจ้าของนะครับ มื้อวานไปเก็บขี้เก่าเจ้าของนะครับ นี่ก็หน้างานจอห์นเดียร์มาไถไว้นะครับ จอห์นเดียร์นะครับ จอห์นเดียร์มาไถไว้ 5050D นะครับ เบิ่งการเก็บมุมนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถือว่า ก็เว้าง่ายๆก็ถือว่าบ่เรียบร้อยปานใดนะครับ นี่เบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ นำแจนำมุมนะครับ เบิ่งจากนั้นมานะครับ เพิ่นสิปักไปเลยนะครับ แบบนี้ก็ที่เห็นก็คือ <laughs> เยนเลฟอร์ดนะครับ นี่ ปกติมาแบบนี้แล้วเฮาน่าสิเอาผานเกรดมานำนะ เกรดออกนะครับ เกรดออก ตัวนี้ก็น่าสิเอาผานปักมาสามสี่ผานมานี่นะครับ นี่เพิ่นก็จ่งไว้นะครับ นี่ครับ เบิ่งหญ้านะครับ หญ้าตัวนี้ก็เก็บบ่เบิดนะครับ นี่ สังเกตเบิ่งนะครับ ว่ารายละเอียดบ่ได้ปานใดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้บ่เป็นงานเจ้าของมาไถหุดไว้นะครับ งานจอห์นเดียร์ 5050D มาไถหุดไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นนาดินดากนะครับ อาจสิไถยากแน่นะครับ เพิ่นก็สิ รายละเอียดมันก็สิบ่ได้ปานใดนะครับ นาดินดากนะครับ เบิ่งเพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นว่า 5 ไร่นะครับ เพิ่นที่ผมว่าแล้วมันบ่ฮอดนะครับ หม่องนี้นะครับ 5 ไร่ นี่นะครับ หม่องนี้ 5 ไร่ เพิ่นว่า 5 ไร่ มันฮอด 5 ไร่ <laughs> ว่านี่ก็สิได้ 1 ไร่ครับ ฝั่งนี้ก็ดี 2 ไร่ ตีมันอยู่นี่ผมก็ตีว่าประมาณ 3 ไร่กว่านะครับ แต่ถามเจ้าของเพิ่น เพิ่นว่า 5 ไร่ นาอยู่ไสฮอด 5 ไร่นะครับ แนมบ่ฮอดเลยนะครับ แนมจังไดจังไดก็บ่ฮอด 5 ไร่นะครับ พอนา 5 ไร่มันก็สิใหญ่กว่านี้ คันฮอด 5 ไร่ผีหลอกนะครับ นี่ นี่ครับ เบิ่งหน้างานนะครับ ดินดากนะครับ จอห์นเดียร์ 5050D เพิ่นมาไถไว้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นงานเพิ่นก็ถือว่าก็ ยอมรับนะครับ เพราะว่ามื้อวานนะครับ รถเสียนะครับ มื้อวานรถผมเสียนะครับ สลักนะครับ สลักตัวน้อยนะครับ สลักสากนะครับ สลักสากตัวยกหางนะครับ สลักสากหักนะครับ สลักสากหัก สลักสากหักแล้วบัดนี้ กะพอดีกับมื้อ ตามจริงแล้วเพิ่นสิหว่านมื้อวานนะครับ เจ้านี่นะครับ เจ้าของนาเจ้านี่ ตามจริงแล้วเพิ่นสิหว่านมื้อวานนะครับ ตามจริงแล้วเพิ่นสิหว่านมื้อวาน บัดนี้พอดีครับ พอดีนะครับ สลักสากตัวข้างในนะครับ หักนะครับ หักอยู่บ้านนะครับ หักอยู่บ้านอ้อนะครับ ได้ถอดผานถิ่มไว้อยู่นาเจ้าของครับ นาแม่ใหญ่นะครับ ถอดผานถิ่มไว้อยู่นานะครับ บัดนี้ก็มาเลื่อนมื้อเพิ่นนะครับ มาเลื่อนมื้อเพิ่น ก็บอกให้เพิ่นหาคันใหม่อยู่นะครับ สำหรับเจ้านี่แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งอยู่ข้างๆ ป่าบักม่วงนี่นะครับ ป่าบักม่วงนี่นะครับ ก็บอกเพิ่นหาคันใหม่อยู่นะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะรอนะครับ เพิ่นจะรอ ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าไปเอาคันที่ไถฮุดมาไถบ่ ก็ไปหารถอีกคันหนึ่งนะครับ รถอีกคันหนึ่งเพิ่นก็ติดงานนะครับ รถอีกคันหนึ่งเพิ่นก็ติดงานนะครับ รถอีสมคือกันนะครับ คันหนึ่งเพิ่นก็ติดงานนะครับ ไปหาให้เพิ่นก็ว่าบ่ว่าง มาให้บ่ได้นะครับ ก็บอกเพิ่นหาคันใหม่ เพิ่นก็ว่า สรุปแล้วนะครับ เพิ่นก็ว่าบ่หานะครับ เพิ่นขี้คร้านหาคันใหม่นะครับ เพิ่นก็ว่ารอนะครับ แค่มื้อสองมื้อนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ แค่มื้อสองมื้อบ่เป็นหยังนะครับ เพิ่นก็รอได้นะครับ ทั้งๆ ที่เฮาบ่ได้มาไถฮุดให้เพิ่นนะครับ เพิ่นก็รอเฮานะครับ เพิ่นบ่ได้ไถฮุดให้เฮา แต่ว่าเพิ่นอยากให้เฮาหว่านให้เพิ่นนะครับ เพิ่นอยากให้ผมมาหว่านให้เพิ่นนะครับ เพิ่นอยากให้ผมมาเฮ็ดให้นะครับ ก็ตามจริงแล้วตอนไถฮุดเพิ่นก็มาบอกผมนะครับ แต่ว่ารถผมมันติดงานนะครับ รถผมบ่ว่างนะครับ รถผมติดงานบ่ว่าง บ่ว่างมาไถให้เพิ่นนะครับ เพิ่นเลยไปเอาคันอื่นมาไถนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บอกไว้ว่า ยามหว่านเพิ่นสิให้ผมมาหว่านนะครับ ยามหว่านเพิ่นสิให้ผมมาหว่าน พอยามหว่านเพิ่นก็ตามคำเว้านะครับ ตามคำเว้า เพิ่นก็ให้มาหว่านอีหลีนะครับ เพิ่นก็บอกไว้อยู่นะครับ ว่ายามหว่านจั่งสิให้มาหว่านนะครับ เพราะว่ายามฮุดบ่ได้มาไถฮุดให้นะครับ ก็พอฮอดยามจะหว่านนะครับ รถก็มาเสียมื้อที่ว่าเพิ่นจะหว่านนะครับ ก่อน บ่แม่นมื้อที่เพิ่นจะหว่านนะครับ ก่อนมื้อนะครับ ก่อนหน้ามื้อที่เพิ่นจะหว่านนะครับ จั่งมื้อนี้ มื้ออื่นเพิ่นจะหว่านนะครับ รถมันสลักหักมื้อนี้นะครับ สลักหักมื้อนี้ก็เพิ่นก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ทัวร์ บ่ได้ติดงาน บ่ได้ไปรับงานอื่นซ้อนนะครับ บ่ได้ไปรับงานอื่นซ้อนนะครับ รถเฮาเสียอีหลีนะครับ ก็เฮ็ดแล้วนะครับ เฮ็ดมื้อหนึ่งนะครับ ไปแล่นซื้ออะไหล่นะครับ ไปเบิ่งอยู่ศูนย์คูโบต้าสิริพงษ์นะครับ บ่มีนะครับ สาขาชุมพลบุรีก็บ่มีนะครับ สาขาสตึกนะครับก็บ่มีนะครับ ฝั่งสตึกก็บ่มีนะครับ สาขาลำปลายมาศก็เบิดนะครับ สาขาพุทไธสงก็เบิดนะครับ ก็ไปได้อยู่หน้านะครับ หน้าพยัคฆ์นะครับ ก็บริการก็ถือว่าดีเลยนะครับ สำหรับคลังอะไหล่หน้านะครับ เฮาบ่ได้ไปออกรถนำเพิ่น แต่ว่าเฮาก็ไปซื้ออะไหล่ แต่ว่าเฮาต้องใส่ชื่อผู้ลูกค้าที่ว่าออกรถอยู่นั่นนะครับ หาชื่อลูกค้าที่ว่าออกรถอยู่นั่นนะครับ หาชื่อลูกค้านะครับ อยู่หน้าพยัคฆ์นะครับ ก็ไปได้อยู่หน้าพยัคฆ์นะครับ ซื้ออะไหล่เบิดไป 1,000 กว่าบาทนะครับ พันน้อยๆนะครับ แล้วก็ผมซื้อจาระบีนำนะครับ จาระบีกระปุกละ 400 กว่าบาท มันเป็น 1,695 บาทนะครับ รวมจาระบีนะครับ 1,695 บาท รวมจาระบีนำนะครับ จาระบีกระปุกหนึ่งนะครับ 440 บาทนะครับ จาระบีนะครับ นอกนั้นก็เป็นค่าอะไหล่ที่ว่ามาเปลี่ยนเมื่อวานนะ ก็มีลูกสูบนะครับ ที่เปลี่ยนไปเมื่อวานนะครับ มีลูกสูบนะครับ ลูกสูบ สลัก แล้วก็สากนะครับ แล้วก็ลูกยาง ลูกยางสองตัวนะครับ ลูกยางลูกสูบนะครับ สองตัว แล้วก็กาวดำหลอดหนึ่งนะครับ กับส่ำนี้นะครับ แต่ว่าที่ว่าถามว่าค่าช่างเท่าไหร่ ค่าช่างเพิ่นเอานำ 1,300 นะครับ ค่าช่างเพิ่นเอานำ 1,300 นะครับ ที่ว่าเปลี่ยนไปเมื่อวานนะครับ เปลี่ยนสลักสาก แล้วก็เปลี่ยนสาก แล้วก็เปลี่ยนลูกสูบ แล้วก็พวกโอริง แล้วก็ปลอกยางมันนะครับ เปลี่ยนประมาณนี้แหละนะครับ เบิดไป เฉพาะค่าช่าง 1,300 นะครับ ค่าช่าง 1,300 ค่าอะไหล่ตกไปกับพันน้อยๆนะครับ ก็สูสีกันกับค่าช่างนะครับ ค่าอะไหล่ เพราะว่ามันได้ปลดหลายนะครับ ได้ถอดหลายนะครับ เพราะว่าช่างแต่ละคนเพิ่นก็ถอดบ่คือกันนะครับ ถ้าเป็นช่างศูนย์นะครับ ถ้าเป็นช่างศูนย์ถอดฝาไฮ เพิ่นจะบ่ถอดบังโคลนนะครับ ถ้าเป็นช่างศูนย์นะครับ ตามที่เพิ่นมาเฮ็ดให้นะครับ ตามที่เพิ่นมาเฮ็ดให้ เพิ่นสิบ่ถอดนะครับ เพิ่นสิบ่ถอดบังโคลนนะครับ เพิ่นสิบ่ถอดบังโคลนซ้ายขวานะครับ บ่ถอดชุดบัลลังก์นั่งนะครับ เพิ่นจะถอดออกแต่ฝาปิดเบาะนะครับ ฝาปิดตรงที่ว่ามันอยู่ใต้เบาะนะครับ ที่ว่าอยู่ข้างล่างเบาะนะครับ เพิ่นสิถอดแค่ส่ำนี้นะครับ เพิ่นสิถอดแค่ส่ำนี้นะครับ ถอดแค่ชุดข้างล่างเบาะนะครับ เพิ่นสิบ่ถอดพวกฝากระโปรงพวกหยังพวกนี้ เพิ่นสิบ่ถอดออกเลยนะครับ ล้อเลอพวกนี้เพิ่นสิบ่ถอดออกนะครับ เพิ่นสิถอดแค่ประมาณนี้นะครับ เพิ่นสิถอดแค่ส่ำนี้นะครับ แต่ว่าก็ช่างแต่ละคนก็ถอดบ่คือกันนะครับ ตัวนี้ก็บ่ว่ากันนะครับ ก็สุดแล้วแต่ช่างเพิ่นสิเฮ็ด แค่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเสร็จมื้อเดียวเฮาก็โอเคแล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดให้มื้อหนึ่งนะครับ ผมเอาอะไหล่มาให้ช่วง 10 โมง 11 โมงเที่ยงนะครับ ประมาณ 10 โมงกว่านะครับ เกือบ 11 โมงนะครับ ประมาณ บ่แม่น 5 โมงนะครับ ประมาณบ่าย 3 นะครับ บ่าย 3 เพิ่นโทรบอกไปเอารถนะครับ ประมาณบ่าย 3 เพิ่นโทรบอกไปเอารถนะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่เด้นะครับ ถือว่าเร็วอยู่นะครับ ประกอบช่วงเช้าเพิ่นถอดนะครับ ช่วงเช้าเพิ่นถอดประมาณฮอดประมาณ 10 โมงเพิ่นอาจจะถอดเสร็จ เพราะว่าตอนผมไป เอาอะไหล่ไปให้เพิ่นช่วงเกือบ 11 โมงเพิ่นถอดแล้วแล้วนะครับ เพิ่นถอดแล้วแล้วช่างกับงานหลายพอช่างนะครับช่างกับงานหลาย พอเอาอะไหล่ไปช่วงบ่ายสามบ่ายสามพอดีนะครับบ่ายสามพอดี บ่ายสามพอดีเพิ่นโทรบอกไปเอารถนะครับผมไปเอารถแล้วผมก็ไปเอาผานนะครับไปใส่ผานอยู่บ้านอ้อนะครับ ไปใส่ผานที่ว่า หน้าที่ว่าผมไถบ่แล้วนะครับก็ไปไถ ก็เลี้ยนรถไปเอาผานก็ไถ แปลงนั้นแล้วก็เอาออกรถกลับมาบ้านมาเปลี่ยนใส่โรตารี่มาปั่นมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดงานให้เร็วอยู่เขียวงานสำหรับค่าสร้างก็ มันก็ บ่เป็นหยังนะครับถือแพงก็เฮาเฮ็ดบ่เป็นก็ธรรมดานะครับ คำว่าเฮาเฮ็ดเองบ่ได้นะครับมันถือแพงก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ความรู้เพิ่นแฮงเพิ่นนะครับก็ธรรมดานะครับ การเฮ็ดงานเฮาเฮ็ดเองบ่ได้มันบ่มีคำว่าแพงนะครับ บ่ว่าแต่หยังก็ซ้ำบ่ว่าจะซื้อหยังก็ซ้ำนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดเองบ่ได้นะครับมันบ่มีคำว่าแพงนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดเองได้มันจังสิได้ถูกนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับคิดง่ายๆเลย ถ้าเฮาเฮ็ดเองบ่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ต้องซื้อเพิ่นนะครับถูกแพงปานใดเฮาก็ต้องซื้อนะครับถูกแพงปานใดเฮาก็ต้องได้เฮ็ดนะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดเองบ่ได้นะครับผลิตเองบ่ได้นะครับก็เป็นธรรมดานะครับ ค่าแรงเพิ่นความรู้เพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนะครับเฮาบ่มีความรู้คือเพิ่นนะครับเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นเฮาก็จำเป็นต้องได้ ใช้บริการเพิ่นคือเก่านะครับเพียงแค่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเร็วเพิ่นบ่ดองรถเฮาไว้นะครับ รถเฮาสามารถออกมาเฮ็ดงานได้ต่อทุนได้ขึ้นเพียงพอแล้วนะครับผม คลิปนี้มันก็บ่มีหยังหลายนะครับก็สิเว้าแหน่ไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม ก็สิหน้างานก็สิประมาณนี้ก็หน้างานก็เริ่มเบิดแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นหน้าของ ชายเปานะครับชายเปาหกล้อซิ่งนะครับ นี่นะครับ หน้าของพี่น้องเพิ่นนะครับ ตัวนี้ก็หน้างานก็เซตบิงนี่ก็มาแปลงนี่นะครับเบิ่งครับ ก็ตามจริงแล้วนะครับก็บ่แม่นว่า เฮานี่นะครับก็น่าสิ เอาผานดันนะครับกับปาดมานี่นะครับบ่ซั่นก็ถอยเก็บมุม สี่หารอบก็สิได้งามกว่านี้นะครับนี่นะครับ มันก็สิเบิ่งดูดีงามกว่านี้เนี่ยนะครับ นี่นะครับ เพิ่นล่อเฮานะเพิ่นล่อเฮาเพิ่นใหญ่เฮาเฮ็ดเพิ่นก็ล่อนะครับ มือสองมือก็บ่เป็นหยังนะครับถือว่าเพิ่นก็ล่อได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวจะพาไปอีกเจ้านึงนะครับอยู่พุ่นนะครับ เขาท่ามนะครับเสร็จจากเจ้านี้ก็จะพาไปเขาท่ามประมาณ4ไร่5ไร่นะครับ ฝาก บ้านไปก็ออกจากนี้ไปก็สิประมาณ4โล5โลนะครับประมาณ4โล5โลได้นะครับแล่นไปนะครับ ประมาณ4โล5โลนะครับห่างจากบ้านนะครับ ไปกลับก็10โลนะครับโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผม จังพบพ้อกันคลิป หน้าคลิปต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นคลิปใดนะครับ ฝากติดตามนำก็แล้วกันนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ โอเคครับ จังได๋ก็ฝากติดตามนำนะครับ เบิ่งบางนั้นไปเอาอันนั้นหักอีกแล้ว จั่งว่ากันใหม่นะครับผม คลิปนี้ก็ปิดท้ายส่ำนี้นะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ